วันนี้เจ้เปิ้ลสายฮากับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆเด้อค่ะเด้อ งามบ่พี่น้องคะ ค่ะ ก็มีเมนูเป็นปลาเผานะคะ นี่กำลังปิ้งปลาตอนนี้พี่น้องคะ
คอมเมนต์นะ เข้าไปอ่านคอมเมนต์
ค่ะ ปลาเผา ปลาเผา
ล้างมือแป๊บ
<coughs> ต้องพลิกกลับด้านหน่อยนะ เดี๋ยวปลาไหม้ ทำที่จับพี่น้องคะ มาปิ้ง เฮ็ดเมนูปิ้งปลาพี่น้อง
แม่อยากได้น้ำ พาไปหน่อยแม่ พาว่ายไปหน่อย
ไฟคือแฮงแท้
แห้งหน่อย
ไม่เห็นหรอก
โอ้ย ไหม้แล้ว
แม่ติงพูดพูดโหลดไหม
พี่น้องคะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ อึ๊บ โอ้ย ดำปีปีบาดนี้
จระเข้ที่ไหน
โอ้ย สิได้นั่งเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่เฝ้าบ่ได้เด้อนี่ ปิ้งปลาตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ ย่างกุ้ง นี่เห็นบ่ นี่ก็เป็นประวัติของจระเข้เด้อพี่น้องเด้อ วังสามหมอนี่ก็เป็นประวัติของจระเข้เนาะ นางคำบางกับจระเข้อีแขบักฮ้าว เพิ่นก็อยู่หม่องนี้แหละพี่น้องคะ ก็มีหมอสามคนเนาะมาปราบเนาะ คือเพิ่นก็ได้พานางคำบางนี่ออกมานะพี่น้องนะ สาธุ ขอเล่าเท้าความไปเด้อค่ะ ขออนุญาตเนาะค่ะ
จมน้ำที่วังใหญ่
ค่ะ นี่ก็เป็นประวัติของนางคำบางกับอีแขบักฮ้าว ก็เลยกลายเป็นวังสามหมอ ก็คือว่านางคำบางเพิ่นสินั่งหลังอีแขออกไปพี่น้อง ไปหาเก็บดอกบัวเนาะพี่น้องเนาะ บาดที่นี่ก็เลยไปพ้ออีแขตัวหนึ่ง อีแขตัวหนึ่งก็เกิดความฮักนางคำบาง เลยสิแย่งนางคำบาง บาดนี้อีแขบักฮ้าวก็เลยเอานางคำบางนี่ไปไว้ในปากอมไว้พี่น้องค่ะ เกิดการต่อสู้กันก็เลยหลงกลืนนางคำบางไป บาดทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า <coughs> สำนึกผิดพี่น้อง แต่ว่าหลงกลืนนางคำบางก็หนีหัวซุกหัวซุนบืนไปพี่น้องค่ะ เป็นห้วยเป็นคลองไปนำอันลำพันสาบนั้น เพิ่นก็ว่าเป็นฮอยของทางอีแขนะพี่น้องเนาะ ค่ะ หนีตายไป บัดนี้เจ้าเมืองเพิ่นก็นำหาลูกเพิ่น ค่ะ นำหาลูก บัดนี้ก็เลยบ่เห็น ก็เลยให้คนออกตามล่า ก็เลยมีหมอ เพิ่นว่าผู้ใดล่าได้ก็สิมีรางวัลให้ โอ้ย พี่น้องคะ <laughs> โอ้ย พี่น้อง แซ่บหลาย
บ่แม่น เขาเฮ็ดคือเฮ็ดเฮียงซั่น
อ๋อย มันพลิกเนาะ มันก็หลุดบึ้มหมดแล้ว
โอ้ย
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แต่มันแซ่บคัก
คือการที่บางปะกงกงกง
อันนี้ของเมื่อคืนนี้นะ
ค่ะ กำลังเว้าประวัติเพิ่นนะพี่น้องเนาะ บัดนี้หมอสามคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อะไร
ไม่ใช่ของเมื่อคืนของเมื่อคืนเนี่ยที่เราไม่เห็น
ก็เพิ่นก็เลยว่าคันผู้ใดปราบอีแขได้ก็สิมีรางวัล บัดนี้หมอที่หนึ่งก็เป็นผู้ชายก็ลงไปปราบอีแขก็ถูกอีแขกินตายคือเก่าพี่น้อง
เราหยุดออกไป
หมอคนที่สองก็เป็นผู้ชาย
นี่ไงนี่ไงเมื่อคืนเนี่ยของเมื่อคืนเนี่ยนี่ไง
ก็ถูกอีแขกินตายคือเก่าพี่น้องปราบบ่ได้
เออนี่ไง
บัดนี้หมอผู้ที่สามนี่เป็นแม่หญิง
ใช่ใช่
อีแขบักฮ้าวนี่ก็เลยเกิดความสำนึกผิด
เราเห็นเป็น
ก็เลยสงสารเจ้าของก็ฮักนางคำบางนะพี่น้องได้กลืนนางคำบางไปด้วยความต่อสู้
มันจะหูก็ได้
ดีเด้เป็นเรื่อง
ก็หลงกลืนลงไป
ตกตก
ก็เลยอ้าปากยอมโดยดีให้อีแขคนที่สามนี่แม่หญิงผู้นี้
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ลงไปปราบ
มีแต่น้ำ
เพิ่นก็เลยเอาไม้ไปย่างปากแล้วก็มัดขึ้นมาพี่น้องลากขึ้นมามาผ่าท้องก็เห็นแต่นางคำบางเนาะพี่น้องเนาะ
อะไรอยู่ในน้ำ
ค่ะนี่ก็เลยกลายเป็นวัดประวัติอำเภอวังสามหมอนี่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ของอำเภอวังใหญ่ก็คือ
รู้จักคนที่ นาฬิกาอะไร
นี่ไงนี่ไง
วังใหญ่นี่เป็นวังของเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ
คืน
เป็นวังของอัน อีแขบักฮ้าวเด้อพี่น้อง
นี่ไง
ค่ะประวัติของเพิ่นก็คืออยู่ตำนานหม้องนี้ล่ะค่ะก็เลยกลายเป็นอำเภอวังสามหมอค่ะเจ้เปิ้ลสายฮาก็เลยเล่าให้พี่น้องฟังอีกครั้งนะพี่น้องเนาะค่ะ
ใช่
ไป
<coughs> โอ้ยท้องฟ้ามางามแท้พี่น้องเอ้ย
มองไม่เห็นเลยนะตอนไปเลย
ฟ้าก็สมชื่อว่าฟ้าเด้อพี่น้องเป็นสีฟ้าเนาะ
เริ่มเงียบชาย
ของเมื่อคืนเนี่ย
น้ำก็สีฟ้าท้องก็สีฟ้า
อะไรอย่าง
ท้องฟ้าก็สีฟ้า
อันนี้แหละอันนี้แหละ
นั่งย่างปลาพี่น้องคะนี่
ที่คิ้วแตกอ่ะเหมือนที่คน
ปิ้งปลาก่อนย้านมันไหม้
แต่ไม่
โอ้ไหม้แล้วเด้อนี่เด้อ
ให้ดูว่า
อุ้ยพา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 
ไม่ได้เปิดดูแต่จมน้ำ
มาเด้อพี่น้องค่ะมากินข้าวเด้อกินข้าวนำกันล่องแพ ค่ะนี่พากันห่อข้าวห่อปลามาพี่น้อง ก็ย่างปลาไปเรื่อยๆนี่ล่ะผู้ใดอยากมาเล่นนำเจ้เปิ้ลสายฮาก็มามาหา ม่วนพี่น้องค่ะหาแนวอยู่แนวกินพักผ่อนหย่อนใจเนาะค่ะ
กินกินกิน
นอนเล่นเกม
นี่
แม่ไม่มีเน็ต แม่ ที่วัดระยะน้ำ
ปิ้งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเบิ่งท่าทางแล้ว
มันยาวอยู่นั่นน่ะแต่ว่าน้ำมันลึก
มันไฟแรงโพด ต้องท่าไฟอ่อนก่อนจั่งมาปิ้งใหม่
ก้าวตรงนู้นจะลึกมากเลยไกล
เบ้ยลุกดีขนาดพี่น้องเอ้ย ไหม้นะพี่น้องเนาะ ค่ะจั่งใดก็ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยพี่น้องค่ะกดติดตามให้ได้1,000คนไวๆในพี่น้องช่องเจ้เปิ้ลสายฮาว้าวๆช่องใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ว้าวว้าววอแหวนไม้โทสระวอแหวนเด้อค่ะพี่น้องเจ้เปิ้ลสายฮาว้าวว้าวค่ะแล้วก็ขอฝากชมให้จบคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อค่ะเด้อค่ะคันฮักแพงกันแน่ก็ให้ได้ชั่วโมงยอดอัน 4,000 ชั่วโมงการชมนะพี่น้องเนาะขอบพระคุณมากๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็ ย่างปลาอยู่พี่น้องเนาะไฟมันแรง ค่ะเดี๋ยวถ้าไฟอ่อนจั่งมาย่างใหม่
น้ำแข็งให้หน่อย
พาชมมันยันบรรยากาศกับพี่น้องค่ะ
ล้างมืออย่างปัว
เอ้ยย่างออกมาพี่น้องนี่เพิ่นก็เฮ็ดทางย่างให้เด้อพี่น้อง ย่างออกมานี่เรื่อย ก็ชมบรรยากาศเด้อพี่น้องก็หม้องนี้เพิ่นก็สิให้เช่าเด้อพี่น้องเป็นหม้องหม้องละ300บาทเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องค่ะก็สิว่าเบิดคืนบ่ค่อยมีผู้ใดอยู่นอกจาก ไปบ่ได้อีหลี <laughs> นอกจากสังสรรค์หลายพี่น้องค่ะลุกบ่ไหว <laughs> สลบเพิ่นก็ได้เอาไฟมาไต่ให้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นทางให้เฮาย่างมาเล่นน้ำน้ำนะพี่น้องเนาะ ค่ะพักผ่อนหย่อนใจย่างส้มนกส้มไม้ส้มน้ำไปนี่เฮาก็ย่างมาโอ้ยพี่น้อง นี่เป็นไดค่ะ งามนะพี่น้องเนาะ
แค่แก่ๆเดี๋ยวตีเลยก็ยังมาไม่เห็นขึ้นแต่แบบไปสินะเหมือนแต่ว่า ไม่มีไม่ก็เป็นลมอย่างนี้ธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าแค่เดียวพืบ เออข้างใต้
เป็นแบบคลื่นที่จะไม่มีนั่นไงออกไปเสียง
ก็มันเป็นแบบคลื่นไงแม่
มันไหนนะกูก็นั่งเงียวอยู่นั่น เป็นเม่นก็นั่งเงียวอยู่นั่น
บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ เงียบสงบเอ้ยพี่น้องค่ะ คันมองนี่เป็นเทศกาลนี่แพทุกแพนี่เต็มนะพี่น้องคนหลายหลายค่ะ เพิ่นก็สิจองโทรมาจองล่วงหน้าไว้ก่อนเลยค่ะ ก็สิมีสกูตเตอร์อิหยังรถคือจั่งมอเตอร์ไซค์แล่นนำน้ำได้พี่น้องก็เป็นเรือปั่นเรือถีบเนาะ แล้วก็มีเสื่อร่มชูชีพให้ผู้ใดอยากเล่นน้ำนะพี่น้องนี่น้ำใสๆไหลเย็นเห็นตัวปลาบัวแล้ว นี่ค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่ งามหลายโอ้ยงามคักงามคักค่ะ เดี๋ยวมารอรับชมนะพี่น้องเนาะค่ะมีการเล่นน้ำบัวเด้เจ้เปิ้ลสายฮาก็ฝากช่องไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อหันมาเบิ่งหน้าแหล่กันก่อนพี่น้อง <laughs> ยี่สวัสดีค่ะเจ้เปิ้ลสายฮาค่ะหันมาเบิ่งหน้าแหล่ๆกันก่อนว่า <laughs> ค่ะบ๊ายบายฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาว้าวว้าวเด้อพี่น้องค่ะ บ๊ายบายกับบรรยากาศสวยๆของวันนี้นะคะ สวัสดี